Crack House Beats dot com.
เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมมิกโซเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าเกม Source Online นะครับหรือว่าคนไทยอาจจะติดปากว่า Sword นั่นเองนะครับซึ่งเอ่อเป็น สาเหตุที่มาเล่นเกมนี้นะเพราะว่าเนี่ยเออหน้าเว็บนะมันแจกกิจกรรมนะครับโอ้โหดูนี่เลยนะฮะอ่านจากตรงนี้นะฮะ สมัคร ไอ ดี ใหม่วันนี้นะครับรับตัวละครเลเวลหกสิบแปดทันทีนะครับย้ำนะครับเลเวลหกสิบแปดนะฮะแล้วก็พร้อมพาหนะคู่กายก็จะเป็นพวกม้าต่างๆนะครับแล้วก็หินอัญมณีมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับดูดีๆนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเย็ดเข้นี่มันโคตรเยอะเลยนะครับโอเคครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมนะมันก็วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนั่นเองนะครับมามาดูของรางวัลกิจกรรมกันก่อนนะครับ อ่าอันแรกนะครับก็คือม้าสีน้ำตาลนะเอาช่วยเดินเร็วนั่นเองนะครับแล้วก็หินหลอมทองนะครับแปดสิบก้อนนะครับเอาไปแลกชุดได้นะครับเป็นชุดเอ่อชุดแฟชั่นนะฮะแล้วก็หินสวมทองนะครับเอาไปขายจะได้ก้อนละห้าสิบเงินนะครับเก้าสิบเก้าก้อนเย็ดเข้นะฮะเดี๋ยวมาคำนวณให้ดูกันเลยนะฮะ เก้าสิบเก้าก้อนได้เท่าไหร่นะครับห้าสิบคูณเก้าสิบเก้า ได้อยู่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เงินนะครับตีเป็นทองได้เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมียาต่างๆนะครับที่สำคัญอีกอย่างก็คือยา อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับนี่ขนาดใหญ่ด้วยนะครับหนึ่งชั่วโมงสามสิบอันก็สามสิบชั่วโมงเลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องมือใหม่สองพันสิบหกนะครับภายในกล่องก็จะประกอบด้วย ชุดเซตเลเวลตั้งแต่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับมาดูกล่องเลเวลสิบกันก่อนนะครับเมื่อถึงเลเวลสิบเราก็จะได้ ยา อี เอ็กซ์ พี อีกสิบขวดเลยนะฮะ แล้วก็หินต่างๆพอเลเวลสามสิบเนี่ยก็จะได้ชุดของเลเวลสามสิบนะครับระดับห้าดาวด้วยยัดเข้ นะฮะแล้วก็เลเวลสี่สิบก็ได้ของเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบตามมานะครับผม อ่าขั้นตอนนะครับเราต้องเอ่อเวลในเกมให้ถึงเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะครับโอเคมาดูในเกมกันดีกว่านะฮะ เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับเราก็จะมาเจอกับหน้าเอ้ยเจอกับ interface หนึ่งนะครับคือหน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็จะมีอยู่สองเซิร์ฟนะครับคือมหาเวทดูดดาวแล้วก็ก้าวกระบี่เดียวดายนะครับตอนนี้เราก็เลือกมหาเวทดูดดาวแล้วกันนะฮะ แล้วก็มาใส่ ไอ ดี กันเลยนะฮะอ่าเข้าเกมมาแล้วนะครับเมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็จะเจอกับหน้าต่างให้เลือกตัวละครนะครับมีถึงสองเพศด้วยกันมันก็มีสองเพศอยู่แล้วป่ะวะโอเคนะฮะมีเพศชายกับเพศหญิงนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาทดลองสร้างตัวละครแล้วก็เข้าไปรับของรางวัลให้ดูนะครับมาเล่นเพศหญิงกันดีกว่านะครับ อ่าเมื่อกดเพศหญิงเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าต่างอวตารให้เลือกนะครับจะเป็นรูปแสดงภายในเกมนั่นเองนะครับเราจะเลือกอันที่สวยที่สุดนะฮะ อ่าการตั้งค่าตัวละครนะมันก็จะมีอ่าตั้งค่าแบบขั้นสูงด้วยนะครับอ่าแบบนี้นะฮะจะมีอ่าส่วนบนแบบใหญ่ อ่านี่นะฮะ บึ้มๆเลยโอเคฮะมาถึงทรงผม อ่า เอาแบบดีเจโซดาแล้วกันนะฮะอือหือนี่เลย ตามันใหญ่ไปหน่อยนะฮะอ่ามาดู ต่อไปใบหน้านะฮะ ก็จะมีให้เลือกสีผิวด้วยนะฮะ เดี๋ยว หน้านี้แหละนะฮะมาปรับดวงตากันก่อนนะครับ ขั้นสูงเลยมันก็จะมีปรับขนาดได้นะฮะโอ้โหเช็ดเช่ เออเอาพอดีพอดีแล้วกันนะฮะเล็กๆหน่อยคนเอเชียโอเคฮะ ต่อไปมาดูรูปทรงจมูกฮะไปเสริมดั้งมาเลยทีเดียว ดูด้านข้างนี่น่ารักมากนะฮะอ่าต่อไปเป็นปากนะฮะ เราจะไม่ลงรายละเอียดลึกเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวยิ้มยิ้มหน่อยแล้วกันอ่านี่นะฮะ ยังไงดี นี้ละกันนะฮะไวดีต่อไปก็จะเป็น ลักษณะเพิ่มเติมนะครับก็มีพวกลักยิ้มนะฮะ แก้มมันก็จะบุ๋มๆลงไปนะฮะต่อไปก็เป็นมุมแก้มก็จะเป็นอาจจะดูหน้าแก่ๆหน่อยนะฮะเอาธรรมดาแล้วกัน เครื่องหมายก็จะเป็นพวกรอยแผลเป็นต่างๆนะฮะแล้วก็จะมีสิวไม่ใช่นะมีไฝนะฮะแต่ดูเหมือนสิวมากนะฮะผมเรียกเป็นสิวแล้วกันโอเคเอาหน้าเปล่าๆต่อไปตั้งชื่อตัวละครนะครับรู้สึกว่าจะได้แต่ภาษาอังกฤษนะฮะ เอาอะไรดี มิกโซแล้วกันนะฮะโอเค อ้าวมีคนใช้แล้วเหรอ งี้ก็ได้เหรอ อ่า จี จี โอเค จี จี แล้วกันนะฮะ โอเคครับเมื่อเข้าเกมมาแล้วเนี่ยอ่ามันก็จะมี cutscene ขึ้นมานะครับ เหมือนฉากตอนเปิดเกมหลายๆอย่างนั่นเองหลายๆเกมนะฮะ เอาละครับตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วใต้ฟ้าพายุเมฆาข้ากำเนิดเพียงย่างเข้ายุทธจักร
天下风云出我辈，一入江湖岁月催。
คืนวันช่างเร่งเร้า
黄图霸业谈笑中，
แย้มยิ้มพิชิตการการใหญ่นะฮะแปลไทยได้เยี่ยมยอดเลยนะฮะเข้าใจง่าย
不胜人生一场醉。天下武林仇杀不断，
อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมบั๊กคนเดียวหรือเปล่านะมัน
十大门派龙争
มันเป็นจอสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วมันก็มืดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
正携两道势成水火，
แล้วก็เห็นแต่ทะเลแล้วก็จะมีเสียง
江湖掀起一片腥风血雨。
พูดอยู่เบื้องหลังนะฮะเป็นเสียงภาคภาษาจีนนะผมแปลไม่ออกนะฮะ
看各路英雄谁主浮沉，千秋万。
เอาละฮะนี่คือตัวละครของเราฮะ เข้าเกมกันมาแล้วอืมฝึกวิทยายุทธอยู่นะฮะ อ่าได้เป็นเสียงลมหายใจนะมีซับไตเติลให้ด้วยนะฮะ อืมอีเด็กนี่ใส่หน้ากากหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห หน้าขาวมาเลย เจ็ดเค ท่านปู่บอกให้รีบกลับไปนะ เหมือนว่าจะมีเรื่องนะฮะ อ่า ตอนนี้เข้าเกมมากันแล้ว มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ เราเลือกเป็นโหมดคลาสสิกแล้วกันนะฮะ ก็การบังคับของเกมนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี เพื่อเดินเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะ สี่ทิศทาง หรือว่าจะคลิกซ้ายก็ได้นะครับ เพื่อเดิน นะฮะ แล้วก็มุมบนซ้ายก็จะมีแผนที่อยู่นะฮะ บนขวาก็จะมี quest นะฮะ ข้างบนก็จะมีหลอด อี เอ็กซ์ พี กับ เลเวลนะฮะ บอกไว้ ตรงกลางก็จะเป็นหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ mana ด้านซ้ายจะเป็น ช่องแชทนั่นเองนะครับ มา มาถึงรับ quest กันก่อนเลย คุยกับ เอ็น พี ซี นะฮะ โอเค รับ quest ส่ง quest ไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า เลเวล ยี่สิบเก้า แล้วไม่ต้องไปเวลมอนเลยนะฮะ มาถึงก็ได้เวลเลย เจ็ดเค โคตรโฉด อ่า ตอนนี้เราเลเวล หกสิบแปด แล้วนะครับ ก็จะมาดูว่า เอ่อ จะได้ของอะไรบ้างนะครับ เอ่อ หน้าต่างตรงซ้ายมือคำว่าตัวละครนี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแสดงสถานะของเกมนะครับ ของตัวละครของเรานั่นแหละนะฮะ มีเลือด มีค่าพลังอะไรเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมารับของรางวัลเบื้องต้นให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเลเวล หกสิบแปด เราจะไปไหนต่อนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า ตรงที่เมาส์ชี้นี่นะฮะ จะมี อ่า ไอ้รูปสัญลักษณ์แสดงขึ้นมานี่นะฮะ ก็กดรับไปเลยนะฮะ ถึงเลเวล สิบ ยี่สิบ ก็จะได้ของรางวัลนะฮะ ตอนนี้ก็รับไปหมดเลย แล้วก็จากนั้นครับ เข้าที่หน้าเว็บเลยฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ ใส่ ไอ ดี เข้าไป อย่าลืมนะครับ ตัวละครต้องเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะ โอเค เมื่อกี้เล่นเซิร์ฟไหนวะ มหาเวทดูดดาวนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เลือกตัวละครนะครับ แล้วก็กดตกลง อ่า เรียบร้อยครับ ระบบส่งของเข้าในเกมแล้ว ตอนนี้ก็มาดูครับว่าจะได้ของอะไรบ้าง กดตรงที่เมลนะฮะ มุมบนขวา อ่า เข้าไปแล้วก็จะเห็นหน้าจดหมายต่างๆนะครับ อ่า อันนี้ได้กล่องมือใหม่นะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้กดไม่ได้ครับ เราต้องทำ quest เบื้องต้นก่อนนะฮะ อ่า ไปทำ quest กันเลย อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังหาเกมเล่นเนี่ย เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะ ด้วย engine ใหม่ที่พัฒนามาเนี่ย ทำให้ภาพสวยงามใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบ quest อย่างง่ายนะครับ แค่คลิกมันก็เดินให้แล้วนะครับ มี เอ่อ auto path อะนะฮะ ให้แบบเดินอัตโนมัติ ไปหา เอ็น พี ซี ทำ quest หา monster เดินให้เองหมดเลยนะฮะ ซึ่งระบบเกมก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ ไม่ซับซ้อน แล้วก็แถมสมัครวันนี้ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ แจกของรางวัลมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน บาท เด็ดเค สองหมื่นห้าพัน นะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกแจกม้านะฮะ โอ้โห คุ้มกันเลยทีเดียวใครที่ตั้งตัวเล่นใหม่นะฮะ ไม่ต้องไปลำบากอีกแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ตีมอนเสร็จแล้ว มาทำ quest กันต่อเลย อืม คุยก่อนนะฮะ มันบอกให้เราเอ่อไปที่ด้านหลังของห้องนะฮะ อ่า อ้าวให้เรามาหลบนะฮะ อ่า ฉากแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ในหลายในหลายๆเกมหลายๆการ์ตูนนะฮะ ที่จะมีคนบอกให้เราไปหลบแล้วมันก็จะตายแทนนะ ผมว่า pattern มันต้องมาแบบนี้นะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวร้ายนะฮะ
就是这孤剑村的村长吧？
หมู่บ้านกระบี่นะ
再找一把剑，
ข้ากำลังตามหากระบี่นะฮะ
一定藏在那儿。
โอเคกระบี่ไหนวะ
我不知道什么剑，
กูยังไม่รู้จักเลย
就算知道，
อ๋อ ตามชื่อเกมนะฮะ
也不会告诉你们这群杀人放火的强盗。是吗？那我就杀了你，我自己找。
Sword Online โอเคมันจะฆ่าละ ลูดสองนิ้วจูบ
休想动村长！
นิ้วหายไปสองนิ้ว นั่นไง ว่าไปนั่นนะฮะ โอ้โห ภาพ skill นี่ก็สวยเหมือนกันนะฮะ cutscene ตอนนี้
今日不留活口。
พวกเจ้าต้องตายวันนี้แหละ อื้อ หัวหน้าหมู่บ้านเราตายไปแล้วนะฮะ โอเค
给我搜那边，
อ้าว
一个都不能放跑了。
ดันไปส่งเสียงเรียกท่านหัวหน้าซะได้นะฮะ โอ้โห ตามเราเลย นี่ก็ต้องหนีก่อนนะฮะ ออกจากสถานที่แห่งนี้ ยัดเข้ไปกันเลย ดูฮะ มันวิ่งตามหรือเปล่า อ้าว ยังไม่มา ไอ้สัตว์เอ้ย อ่า นี่นะฮะ ก็จะมีมอนรอดักอยู่ตามทาง ซึ่งเราก็ต้องวิ่งหนีไปไม่สู้นะฮะ ไปเมืองอะไรเนี่ย เมืองฝูโจวนะฮะ ยัดเค เอาวิ่งตามมาแล้ว อ้าว หยุดทำไมอ่ะโหล ยัดเค ตอนนี้ก็โดนมอนไล่อยู่นะฮะ quest ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เป็นไทยแล้ว อ่า นี่นะฮะ แหกแหกแหก โอ้โห ยัดเค ฝ่ามือผลักนมทิ่มพื้นเลยนะฮะ โอเค โอ้โห เราอุตส่าห์ปรับแบบใหญ่ๆ ตุมๆ โอ้ ข้าจะจัดการเองด้วย ทำอะไร อ้าว ใครมาช่วยฮะ
来 者何人？华山派大弟子
Who are you? ศิษย์สำนักหัวซานนะฮะ
令狐冲。
พระเอกหรือเปล่า เล้งหู้ชงนะฮะ โอ้โห ชื่อเกมอ่านยากมากนะฮะ ชื่อตัวละครแต่ละตัว มันเป็นภาษาจีนนะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาในโรงเตี๊ยมแล้ว เราหนีมาได้แล้วนะฮะ เราก็ต้องมาส่ง quest กันก่อนเลย นี่
在下乃是令狐冲，请起。
เราจะมาเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะ อ้าว ไม่ทันอ่าน
身则下，
โอเค กด Z ค้างไว้สองวินาทีล่ะ
下则令则固，
อ่า
则蒙，蒙则长，
ได้ยังอ่ะ
长则
โอเค
身体可还有所不适？
เรียบร้อย ต่อไปไปที่ห้องโถงโรงเตี๊ยมนะฮะ โอเค เอาไอเล้งฮู้ชงเนี่ยฮะที่มาช่วยเรา ไปแบกสุราเลิศรสมานะฮะ โอเค เอาไปกลับไป จะเห็นได้ว่าภาพในเกมก็ไม่แย่นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ว่ามันจะมีแย่ตรงคำแปลบางคำนะที่ยังแปลไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีพวกภาษาจีนนะฮะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษบ้างบางส่วนนะฮะ โอ้เดินช้ามากนะฮะ โอเค เราต้องมาส่ง quest กันก่อนเลยนะฮะ เรียบร้อยฮะ ไปไหนต่อ ใต้จอขวาล่าง อ๋อ ตรงนี้นะฮะ แสดง emotion โอเคฮะ รับ quest ไปส่งก่อน จูตัวตัว เป้าหมายเมืองฝูโจวของจูตัวตัวนะฮะ สุดยอดมาก เอาละครับ ตอนนี้เข้ามากันในเกมแล้ว เอ้ย เข้ามาในเมืองกันแล้วนะฮะ เราก็จะไปส่ง quest แบบง่ายๆกันก่อนนะฮะ จำไว้เลยนะ แค่คลิกมันก็เดินให้นะครับ ระบบแบบโอเคเยี่ยมยอดนะฮะ แถมยังแจกอีก สองหมื่นห้าพัน ยัดเข้ มูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน นะฮะ จุดเริ่มต้น โอเคฮะ เรียบร้อย เปิดกระเป๋านะฮะ ให้เราใส่ชุด โอเค โอ้โห ยัดเข้ เปลี่ยนชุดแล้ว ดีเจโซดา เอาเป็นว่าเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะต้องไปคลังก่อนนะฮะ โกดังเหรอ นี่นะฮะ ไป ไปเก็บของก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ของอะไรบ้างนะฮะ เก็บของที่ไม่ได้ใช้ไว้เลยนะฮะ โอเค อะไรไม่ได้ใช้เก็บหมดนะฮะ นี่เสื้อเหรอ โอเค เก็บไปนะฮะ อ่า จากนั้นเนี่ยเรามาดูอ่าที่เมลกันต่อนะครับ ที่เราจะรับของเมื่อกี้ อ่า กดรับมาเลยนะฮะ นี่จะเห็นได้ว่าของรางวัลเด้งเข้ากระเป๋าเราแล้วนะฮะ มันแจกจริงๆนะครับ ไม่ได้แจกเล่นๆนะฮะ นี่ก็กดรับมาหมดเลยนะฮะ ตามที่หน้าเว็บได้บอกไว้ว่าแจกอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่ม้านะครับ เดี๋ยวเรามาขี่ม้าให้ดูกัน เอช เค คลิกขวานะครับ อ่า นี่ได้ม้าฟรีด้วยนะฮะ เอช เค กลางเมืองอยู่ไหนวะ น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ กลางเมือง เราจะเห็นได้ว่ามีผู้เล่นบางส่วนนะ อยู่กลางเมืองตรงนี้ ก็จะมีขายของอะไรกันบ้างนะฮะ โอเคฮะ นี่นะฮะ ตรงกลางก็จะมีตีกันอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะฮะ พี วี พี หรืออะไรนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค มาดูของรางวัลกันต่อฮะ โอ้โห คนนี้ขี่หมูป่าเย็ดเข้ ไม่โคตรเท่ เฮ้ย มีกวางน้อย เอส เค อะไรเนี่ย โอ้ น่ารักมากนะฮะ โอเค มาดูของรางวัลกันต่อดีกว่า นะฮะ เอ็น พี ซี ก็สวยงามเลยนะฮะ อ่า จากที่บอกหน้าเว็บเมื่อกี้นะฮะ หินหลอมทองนะฮะ เราจะได้อยู่ แปดสิบ ก้อนด้วยกัน แล้วก็ยาต่างๆนะฮะ มีม้า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่แหละฮะ กล่องมือใหม่ สองพันสิบหก ครับผม ตามเลเวลนะฮะ เวล สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะฮะ ก็จะแจก เอ่อ ของรางวัลตามหน้าเว็บที่บอกไว้นะครับ ที่สำคัญคือชุดระดับ ห้า ดาวนะครับ ตามเลเวล ยัดเข้ นะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่สนใจจะมาลองเล่นเกมที่ชื่อว่าเกม Source Online นะครับหรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับก็สามารถเข้าไปสมัครเล่นเกมกันได้นะครับอย่าลืมนะฮะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สมัครวันนี้นะฮะรับไปเลยของรางวัลนะครับแล้วก็หินมูลค่ารวมกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทเอ็ดเค แล้วก็ตัวละครเลเวลหกสิบแปดไปฟรีๆเลยนะครับเอาไปเล่นกันให้หนำใจกันเลยทีเดียวนะฮะก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อๆไปนะครับว่าเราจะมาเล่นยังไงเป็นยังไงกันนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ โอเคครับผมไว้เจอกันครับ